มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ได้เวลารีวิวอย่างเป็นทางการนะคะ ตัวนี้ได้แก่มันจ๋าและฟักทองจ๋าแต่ในเวอร์ชันของมันจ๋ามีมันจ๋าชีสและในเวอร์ชันของฟักทองก็มีฟักทองชีสดังนั้นขอพูดถึงพื้นเพของแป้งมันก่อน แป้งตัวนี้จะเป็นของใครไปไม่ได้ในวงการตลาดนี้ต้องเป็นของพี่นาลินอาจารย์แต่ว่ามันเป็นสูตรที่ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่เนื่องจากว่ามันเป็นแป้งข้าวหอมญี่ปุ่น และซึ่งแป้งนี้นะคะ มันถูกทำมาสูตรนี้เพื่อ Lean Addict โดยเฉพาะ Lean Addict ก็คือ store ที่โรงงานของ Pangfuufuu ดังนั้น Lean อาจารย์บวกกับ Pangfuufuu ลีนอาจารย์คือแป้ง Pangfuufuu คือไส้ ชนกันเป็น Lean Addict โอเค ตามนั้นนะคะ ดังนั้น 2 ตัวนี้จะมีความนุ่มยืดย้วยแล้วไส้ละมุนมาผสมผสานกัน ไม่ต้องรีรอแต่ว่าวันนี้แป้งจะขออนุญาตรีวิวแค่อย่างละตัวแบบไม่มีไส้ชีส ส่วนตัวชีสนะคะ เป็นชีสไขมันต่ำที่อ้วนน้อยมากๆ ซึ่งถ้าสมมติใครเคยกินจันจาชีสก็นั่นแหละชีสตัวเดียวกัน แต่ ตัวทั้งแป้งทั้งไส้มันมีความพิเศษ สังเกตฉลากดีๆ อันนี้คือมันจ๋า ถ้าเป็นมันจ๋าชีส ฉลากตรงนี้จะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะมีไส้ชีสย้อยๆ ตัวฟักทองก็เหมือนกัน ตัวนี้คือฟักทองจ๋า ถ้าเป็นฟักทองจ๋าชีสก็จะมีชีสย้อยๆ ตรงนี้เป็นสีเหลือง ไม่รอแล้วค่ะ แกะเราจะเริ่มกับตัวมันจ๋าก่อน ถ้าสมมติว่าเราอยากให้แป้งมันนุ่มกว่านี้อีกนิดหนึ่งไม่ต้อง ถ้าอยู่ในตู้เย็นนะคะ เอาออกจากตู้เย็นมาชิลเอาไว้ เดี๋ยวมันยืดของมันเอง เดี๋ยวมันจะยืดของมันเอง มันจะย้วยของมันเอง แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นไส้ชีส แล้วอยากให้ชีสยืดละลายละลาย ก็ให้เอาไปเวฟนะคะ ถ้าสมมติเราออกจากตู้เย็นมาก็เวฟประมาณ 30-40 วิ แต่ถ้าสมมติเราเอาออกจาก freeze แล้วเราไปเวฟ ก็ประมาณ 2-3 นาที ดูดิ แป้ง เดิมมา ตัวน้ำมันที่เห็นนี้นะคะ คือน้ำมันรำข้าวนะคะ ดังนั้นไม่ต้องตกใจ ตัวนี้ถูกทำที่โรงงานของแป้งเลยนะคะ ไม่ได้ทำมาส่งมาจากจันไม่ใช่ ตัวนี้นะคะ เดิมมันเคยเป็น <laughs> รูปมันนะ แต่งสักนิดนึง แล้วด้วยความแบบ มันเขย่ามา ไรสอมันเขย่ามาในกระเป๋าอ่ะ มันก็เลยจะบุบจะบี้ต้องแต่งทรงเขานิดนึง คือความย้วยและยืดของเขานั้น ไปอีก ย้วยไหม ย้วยไหม ถ้าเป็นฟักทองจ๋าหรือมันจ๋าเนี่ยไส้ของเขาเนี่ยจะถูกกวนจนเนียนนะคะ กับกะทิธัญพืช แล้วก็ มีลูกชิดมาด้วย แต่ถ้าสมมติเป็นไส้ชีสจะไม่มีลูกชิดนะคะ ดังนั้น โอ้ยควาย เคี้ยวก่อน ละมุนละไมมากๆคือกินเพลินมากอ่ะ ด้วยความที่แป้งเนี่ย ขอโทษด้วยความที่แป้งเนี่ย ต้องงดและลดคาร์โบไฮเดรตแต่จำเป็นจริงๆที่จะต้องมารีวิวเพราะตัวนี้แม่งโคตรอร่อย แบบ แต่ขออนุญาตกินเท่านี้นะ เพราะเดี๋ยวต้องกินมันต่อ ย้วยแบบไร้สาระมากจริง โอ้ย คือไส้อะ ไส้ละมุนมาก เป็นกระบอกให้นะ รสชาติไส้เนี่ย ละมุนมากเพราะว่าตั้งใจทำมาชนกันกับแป้งจริงคือเราต้องมาปรับ ความหวานนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีเนยไม่มีนมไม่มีไข่ สบายใจได้ตัวแป้งใช้แป้งข้าวหอมญี่ปุ่นส่วนไส้ใช้ความหวานของตัวเขาเพียวๆเพราะว่าปีนี้ฟักทองอะหวาน หวานเป็นธรรมชาติเหมือนไส้โตกงโตเกียวก็ไม่ได้มีการใส่น้ำตาลอะไรใดๆทั้งสิ้นต่อมาเป็นฟักทองจ๋า ฟักทองจ๋า คือฟักทองปั้นยากกว่าหลายเบอร์นะคะเพราะว่า มันจะต้อง มีลวดลายและริ้วรอยของความเป็นฟักทองมันจะต้องมีใบที่ เนี่ยอย่างเงี้ยพอเห็นมันจะต้องมีใบที่ค่อยๆสับๆๆๆปั้นกับมือค่ะแป้งปั้นกับมือรู้ดีแล้วก็จะต้องมีหงอนของยวงเขา ไอ้นี่ก็เหมือนกันตอนปั้นทรงสวยมากแต่พอเอาไปอบพอเดินทางด้วยความที่แป้งเขาหยึบหนึบเขาหยุ่นอ่ะ เขาก็จะบูบี้ไปตามสถานการณ์ดังนั้นกินค่ะ เคยนะ ตัวฟักทองนะคะ1กล่องมี2ลูกนี่คือน้ำมันรำข้าว แป้งเดียวกันแต่ในแป้งก็มีฟักทองในแป้งนี้ก็มีมันม่วงไส้ก็เป็นฟักทองคือแบบ เรียวมาก แล้วดีมากแป้งจะบอกให้ แต่ฟักทองเนี่ยเขาจะมีความย้วยน้อยกว่ามันม่วงเพราะว่าหนึ่งเขาลูกเล็กกว่า แป้งเขาเนี่ย มันยืดอุ้ยอร่อยมากเลยอะ พอเคี้ยวโดนไส้แล้วคือคุณพระคุณเจ้าคนละแบบเลยนะมันม่วงเขาจะเป็นแบบสไตล์ strong strong แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบ ผู้หญิงสดใสอะ มันกินแล้วมันว้าวมันว้าว ดีมาก ชอบมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ตัวหัวจุกนี้นะคะ ทำจากแป้งแล้วก็ผสมกับน้ำใบเตยซึ่งใบเตยอ่ะก็เป็นใบเตยสด มันจะหอมกลิ่นใบเตยเบาๆ อย่าลืมนะอยู่ใน สภาพเละเทะไม่น่าโชว์มากอ่ะ ฟักทอง ไปจองรีบมากรีบมากถึงรีบที่สุดนะคะมันจะมีตลอดไปนี่แหละสำหรับแบรนด์ Lean Addict นะคะดูดีๆ Lean Addict เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของแป้ง ดีมากเว้ยและอ้วนน้อยอร่อยหนักมาก แป้งยืดต้องยกให้เขาสุดใจด่วนมาก